มาหาจอบเบิ่งเห็ดบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง เอาน้ำหดเอาบ่นั่นใหญ่แท้ สิได้ตื่นท่วงให้เบิ่งนี่ <laughs> ดอกใหญ่เด้ สิย่างไปท้ายสวนพุ้นละบาด ย่างออกจากสวนผลไม้ หกหลาย ยุงบ่พี่น้อง ยุงหลาย นี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่ตัดน่ะมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ขนาดว่าข้อยตัดนะพี่น้อง มันขึ้นแล้วมันพุ่งซัวๆ ขึ้นโลดเด้ โอ้ย ปะได้ลืมข้าวว่าสิอันนั้น ว่าสิเก็บยอดเขียง บ่ได้เก็บ ค่าหยังบาดนี้ลืม ยอดสะเดาก็ขึ้นหลายล่ะ ดอกสะเดา สโหนบานเช้า แม่ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ แม่นอีหลีบ่ล่ะฮะ เออ อีหลีล่ะ ดอกสะเดาขาวอากลากอยู่เนาะ อยู่นำนาแม่นอีหลีล่ะ บานตอนเย็น ซุมื้อนี่มัน แล้วแต่มันสิบาน ถ้ายามใดก็บานเถาะ ข้อยก็เห็นมันบานซุยามนั่นล่ะ เห็นเขาขายอยู่กรุงเทพฯ ซุยามล่ะเนาะ บ้า เห็ดอันนี้ไหม เห็ดขอนติ เห็นบ่ บ้านข่อยเริ่มมืดแล้วพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้เด้อ เห็นบ่ นี่ฝั่งขวาเนาะ พุ้นฝั่งซ้ายพุ้น หม่องข่อยย่างมาบ่หั้น สวนผลไม้ เห็นบ่ มืดหมดแล้ว ฉันจะไปปลูกผักตรงไหน พี่น้องเจ้าก็คิดเบิ่ง นี่ล่ะ นี่ล่ะ บ่มีหม่องสิปลูกผักเบ้ย พื้นที่หลายหลวง แต่ว่าบ่มีหม่องปลูกผักพี่น้อง ข้อยก็อยากหัวเติด ปลากระเดิดบ่มีหาง เฮ้อ เฮ้อ เติด ปลากระเดิดบ่มี โอ้ พุ้นน่ะ งามแท้ละบาดนี้ ยอดเขียง ว้าว สิกินกับหยังนอ เอาไปซะก่อนเถาะ มีแนวใส่ก็สิมีเองหั่นล่ะ ไปฮอดในเฮือนก็สิมีเองหั่นล่ะ โอ้ แกงหน่อไม้แต่บ่ได้แท้ กินแกงหน่อไม้กัน เออ บ่ได้กินจักโดนเติบเลยเด้ คำว่าโดนเติบนี่บอกประมาณ 4-5 มื้อแล้วล่ะ อาทิตย์หนึ่งละมั้ง เออ คือข่อยเว้าในคลิปก่อนนั่นล่ะ ว่าข่อยสิกินอันนั้น กินพวกอัน กินเนื้ออาทิตย์นี้ว่าซั่น ก็เลยบ่ได้กินอันนั้น ก็บ่ได้กินยอดเขียงตั๊วนี่บ่ได้แท้ ก็เลยบ่ได้กินยอดเขียงตัวนี้ โอ้ย ผักป่าเยอะเยอะบ้านเพิ่น ก็จะผักอีหยังนี่เด้ ผักอีหยังล่ะ เธอจะเอาอะไรไหมจ๊ะ โอ้ย โอ้ย ฮกคัก มืดตึ๊บโลด เห็นบ่ เห็นบ่ ยุงเสเวอเสเวิร์ดแล้ว เออ มันบ่นี่เด้อพี่น้อง จังว่าเมื่อวานนี่พ่อใหญ่นั่นสุมขยะ สุมตออยู่แล้วนี่ ควันอูดเอา ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ย้อนเนาะ มันต้องสุมเด้พี่น้อง มันอยู่บ่ได้เด้นี่ สัตว์ป่ามันหลาย สัตว์นี่เนาะ สัตว์อีหยังก็ล่ะ น้ำป่าน้ำดง โอ้ พุ้นน่ะ ยอดอันนี้มาเอากัน งาม ยอดเขียง เก็บยอดเขียงกัน สะเดาคืองามแท้ปะ พุ้นน่ะ ยอดเขียงข่อยก็งามเด้ ได้กินแกงหน่อไม้อีกแล้วล่ะมื้อนี้ เนี่ย โอ้ เหลี่ยมยุบๆ ละ งามคักเนาะ พุ้นน่ะ เอ้ย อ่ะ ถ่ายรูปก่อน พุ้นน่ะ เหลี่ยมยุบๆ งาม ขึ้นเต็มที่แล้ว มันกินบ่ทันดอก หลาย หลายคัก ตอนนั้นบ่ทันกิน บัดนี้กินบ่ทัน เออ มันขึ้นเยอะแล้วเนาะ มันก็ป่าเขียงเนาะ ตายอึดในบ้าน เอ้ย ในป่า บ่จักหน้าบ้านหลังบ้านหลาย ยอดเขียงนี่ขึ้นหลาย ยอดสะเดาก็หลายเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ยอดสะเดา สะเดาฝรั่งว่าซ่านเพิ่นว่า ขมปี๋โลด ก็คือขมปานดีเลยเนาะ บ่ขมก็บ่แม่นสะเดาเลยพี่เนาะ ขนาดสะเดาหวานก็ยัง ขนาดสะเดาจืดก็ยังอันขมนิดหน่อย ใส่อีกละบาด สะเวิดสะเวิด ถุงมือขาดซ้ำ โอ้ เนาะ เบิ่งในต้นนี่ต้นใหญ่คัก บื้อ ว่ามันเต่าล้านปี เบิ่งต้นไม้ บ่มีปัญญาเอาลงเด้อ เงินบ่มีปานนั้นเด้อ พุ้นน่ะ ก็พอเบิ่งอยู่นี่ สิย่างไปท้ายสวนพู้นเด้อบัดนี้ เข้าป่าใหญ่แล้วบาด เสวิดเสวิดหัวเตอหัวต้นผู้เดียวพุ้นละบาด โอ้ เนาะ ถุงมือขาดไปอยู่ มีอีกอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวต้องสิซุบใส่ โอ้ โอ้ สิมาถอนตอออก สิมาถอนหลักออกอยู่ มาตั้งไว้ตัวที่พ่อใหญ่ดาเอามาบ้าน จะไปสัก เขาเจ้าสิเห็นว่า มันบ่ถูกต้องเด้ พุ้นไปสักพุ้น ถ้าดูพุ้นน่ะ หม่องอันแก้งๆ พุ้นว่าซั่น บ่ อันเฮ็ดบ่แล้ว ทำบ่แล้วอย่าไปทำหั้นนะ ประมาณนี้นะ เขตแดนมันอยู่พู้น มันมาหม่องนี้ว่าซั่น เขาสิเข้าใจผิดว่าซั่น โอ้ ฟืนฟ้อนคือหลายแท้นอ ตัดไป มันขึ้นตัวแรกคูนตัวบักใหญ่อ้วนอุ้งอุ้ยอุ้งอุ้ยสามตัว ลงมาจากต้นไม้นี่แหละพี่น้อง นี่ มันปีนขึ้นนี่เนาะ แล้วสิให้เบิ่ง ฮอยเพิ่นเที่ยวหลายพี่น้อง ข้อยสิให้เบิ่ง นี่เพิ่นปีนขึ้นนี่เนาะ หลังโกดังนี่ ปีนขึ้นเพิ่นกกไม้ตัวบักใหญ่อ้วนขลุ่มอยู่พี่น้อง คือหมีนี่ ครอบครัวหนึ่งเขามีห้าตัวเนาะ แต่เมื่อคืนออกมาสามตัวพี่น้อง เออ เป็นตาฮักอยู่เด้ เสเวอเสเวิร์ดเวินเวอเวินเวอย่างหาเห็ดหาเอาไป บ่เห็นหมักทำบ่มื้อนี้ แมวทำไปใส่โอ้เบิ่งเห็ดเบี้ยอีกก่อน ย่างเสเวอเสเวิร์ดมาพออันต่อเก่ามันก็ขึ้นดีแท้วะเฮ้อ มันก็กินบ่ได้เดี๋ยวข่อยคืองงแท้หรือสิกินได้อยู่บ่ ลองซะก่อนเสียง